เอาจริงเครื่องนี้คือใช้ดีมาก ตั้งแต่ได้เครื่องนี้มาคือใช้ทุกวันจริงๆ ทำได้ทุกอย่าง ไดร์ผมเปียกผมแห้ง ม้วนลอน volume ยกโคน ครบจบในเครื่องเดียว ด้วยหวีไดร์ Trio Plus รุ่น TO 591ตัวเครื่องคือสวยมาก พรีเมียมมาก ซื้อเป็นของขวัญก็ดีซื้อให้ตัวเองก็เลิศมีแกนไดร์มาให้ 2 ชิ้น แกนเล็ก 38 มิล แกนใหญ่ 50 มิล เคลือบเซรามิกทัวมารีน ลมไอออนิก ใช้แล้วผมเงางามถนอมเส้นผม แกนหมุนได้ 360 องศา 2 ทิศทางทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย เครื่องนี้ใช้ได้ตั้งแต่ผมเปียก ถอดแกนออกแล้วไดร์ผมปกติ ปรับแรงลมได้ 3 ระดับ คนไม่ชำนาญก็ใช้ได้ มือใหม่ไดร์โป๊โป๊เบ้ๆอย่างเราก็ทำได้ เอาจริงแค่นี้ก็สวยปังออกจากบ้านได้แล้วนะ แต่เรายังไม่หยุด ไปต่อด้วยการเพิ่ม volume แบ่งช่อผม ใส่แกนเล็กแกนใหญ่ตามชอบ แล้วค่อยๆหมุนไปทีละช่อ ปรับความเร็วแกนหมุนได้ 3 ระดับ หมุนเร็วหมุนช้าเอาตามถนัดเลย วันนี้เราใช้แกนใหญ่ก็จะได้ volume ธรรมชาติชอบมาก ส่วนอีกวันใช้แกนเล็กก็จะได้ลอนที่แน่นแล้วก็เนี้ยบ เราใช้นานทุกวันมา2-3เดือน เครื่องใช้ดีไม่มีปัญหาเลย ผมไม่เสียด้วยคุ้มค่าในการซื้อมาก ชอบมาก